ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับ วันนี้ก็พอมีเวลานะครับ ก็ไป ก็ไปผ่าฟืนไว้ทำกวนข้าวทิพย์นะครับ พี่น้องบ้านเฮาคงสิฮู้นะครับเนาะ แต่ภาษาไทยก็เรียกว่าข้าว ปทุปยาตนะครับ ก็เหมือนกับที่ เป็นเรื่องเล่านะครับ ก็ลุงจะเล่าให้พี่น้องฟังเป็นคร่าวๆนะครับ พอเป็นสังเขปนะครับ เรื่องเกิดมาจากสมัยพุทธกาลนะครับ พี่น้อง ก็ลุงของเก่าก็พอรู้นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นการก็ ผมก็เคยลงไปนะครับ ปีที่แล้วก็ที่ไปกวนข้าวปทุปยาตนะครับ ก็ที่เรียกกันภาษาว่าบาลีตะเก่านะครับ พี่น้อง ข้าวปทุปยาตก็คือข้าวทิพย์นะครับ พี่น้องก็เป็นการ กวนหลายๆคนนะครับ ใส่สุดขาว เรียกว่าพ่อออกแม่ออกนะครับ ผู้ที่ไปร่วมงานกันในมือนั่นนะครับ คือ ประวัติเก่าเป็น ว่าไว้นะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็ผมก็ไปพาฟืนนะครับ อยู่ที่วัดนะครับสองมือสามมือนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปอีกเนาะครับเนาะฝากพี่น้องนะครับ ผม ก็ช่วงนี้ก็บ่ใครมีงานเนาะเสาร์อาทิตย์ผมก็ได้ไป นะครับ อาจารย์เพิ่น ก็ ขอแห้งนะครับเนาะไปทำทางวัดที่วัดลุงของเก่านะครับ วัดป่าวัด ประจักษ์ ธรรม ภาวนารามนะครับ ที่วัดป่าปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ ที่ ลุง ของเก่านะครับ ขอพี่น้องทำบุญนะครับเนาะ ที่อาจารย์เพิ่น ให้ตัวเลขนะครับสำหรับหวยลาวนะครับเนาะมืออื่น ถ้าพี่น้องได้นะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ลงไปในคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะก็ศาลาพักพระก็คือ ศาลากาแฟศาลาต้อนรับพระเวลา เป็นศาลา กลางๆบ่ใหญ่ดอกครับเพิ่นทำก็ยังบ่เสร็จสิ้นขาดแรงศรัทธา ขาดแรงบุญนะครับ ขอท่านนำพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลุงของเก่าขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อผู้ที่ได้นะครับเนาะก็มันก็มาทำบุญก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเด้อ ลุงจะได้รวบรวมนะครับก็จะเอาไปถวายเพิ่นให้เป็น กาแผ่นฝ้าบ่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะครับเนาะ หรือ หลายๆอย่างนะครับยังบ่เสร็จสิ้นเป็นประตูหน้าต่างนะครับเนาะ ก็ยังอยู่นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงของเก่า ขอยกมือสุดศอกนะครับพี่น้องสาธุผู้ที่ได้นะครับขอให้เป็นบุญให้ได้กันนะครับสำหรับหวยห้าน้อยและหวยลาวก็ดีนะครับผู้ที่ add ไลน์ ขอมาเลขบัญชีขออนุโมทนานะครับลุงทรงให้เป็นสะพานบุญนะครับเนาะ ฝากพี่น้องนะครับเด้อผู้อยากจะทำบุญบ่แม่นว่าถือกระจังสี ถือหวยถือเบอร์ถือเลขนะครับเป็นเรื่องของโชคลาภเด้อพี่น้อง มันเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับ แต่ละบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะการทำบุญบ่เกี่ยวกับพนันนะครับเด้อการพนันเนาะครับเนาะ ทำเมื่อไหร่ก็ได้อย่าคิดว่านะครับอย่าเป็นเพียงแค่ความคิดนะครับพี่น้อง ก็ลงมือทำก็คือลงมือได้เนาะครับเนาะ ทำไว้ก่อนเผื่อได้วันหน้านะครับจะมีบ่ศาสนาหรือว่าจังใดก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องเฮาก็คงจะทำบุญกันเนาะ ลุงบ่ได้พร่ำได้นั่นหรอกครับแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องร่วมทำบุญกันเนาะครับเนาะขออนุโมทนาน้ำพี่น้ำน้องนะครับผู้ละ ห้าบาทสิบบาทนะครับเนาะ เพื่อเปลี่ยนกำลังแรงบุญนะครับลุงกะ เอ่อลง หวยลาวหวยห้าน้อยบ่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหรือว่าจะเป็นหวยออมสินนะครับเนาะ ก็พรุ่งนี้จะ คงจะได้เป็นหวยออมสินนะครับเนาะเดี๋ยวลุงจะนำแนวทางมา ให้พี่น้องนะครับได้ไปใช้วิจารณญาณกันนะครับเด้อในการรับชมแต่ละคลิปของลุงเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามขอให้ร่ำรวยสุขุสุขคนก็แล้วกันเนาะพี่น้อง คนเล่าทำดีนะครับไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามเนาะครับเนาะมื้อนี้ลุงกะ มีเวลานะครับกะเพื่อว่ามื้ออื่นจะกะบ่มีเวลาจะได้ลงอีก หวยใหญ่หวยรัฐบาลจะไปติดตามน้ำพี่น้ำน้องว่าไปถามสอบถามผู้นั้นผู้นี้แน่ไม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะได้ชมกันว่าให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ลุงของเก่าขอฝากไว้นะครับเด้อด้วยความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับบ่ปักหมุดนะครับแล้วแต่พี่น้องจะหาซื้อกันเอง ซื้อก้อนนั้นหวยรัฐบาลก็ได้นะครับเด้อบ่ว่าจะเป็น ห้าน้อยก็ดีนะครับสามตัวแตกสองตัวแตกก็เป็นบุญพี่น้องนะครับเด้อผู้ที่ได้ก็คงจะเป็นบุญนะครับ เพื่อนิดหน่อยเพื่ออ่าซื้อได้ก็เอาทำบุญมากกะลุงก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเด้อที่ให้มาบ่ผิดหวังหรอกครับพี่น้อง พอลุงก็ต้องไปลุงของเก่าก็ต้องไปบุญทำบุญที่วัดประจำนะครับเนาะ ทางงานก็เออ ก็ขาดขาดเกินเกินก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะทำบุญไว้ก่อนพี่น้องบ่แม่นว่าสิถูกซะทีเดียวแล้วจึงทำนะครับเด้อขอให้ถูกเถอะลุงมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนตัวแล้วแต่พี่น้องนะครับเด้อที่ มันอยู่ที่ดวงนะครับคนบางคนบ่ได้ทำบุญอยากถูกเลขถูกหวยนะครับแต่ว่า กรรมเก่าเราสร้างไว้นะครับยังบ่หมดนะครับเฮาทำซุมื้อก็ยังบ่เพียงพอสำหรับบุญนะครับเด้อ มันจะลบล้างบุญเก่าไม่ได้ ถ้าเราต้องทำบุญใหม่เสริมเข้าไว้เด้อครับเด้อพี่น้องเพื่อจะได้ไปต่อ ชาตินี้แหละครับพี่น้องบ่มีชาติหน้านะครับเด้อฝากเอาไว้นะครับบุญนำกรรมแต่งก็แล้วแต่พี่น้องนะครับจะใส่วิจารณญาณกันนะครับเนาะ ด้วยความเชื่อของลุงนะครับเนาะขออนุโมทนาสาธุกันละกันขอองค์ปู่องค์พ่อทุกท่านทุกองค์นะครับเนาะ ผู้ที่ต้อยหอยตามพี่ตามน้องรับตามลุงของเก่าด้วยความเชื่อของลุงนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น ย้อนจิบกลับไปเบิ่งนะครับเนาะด้วยน้ำหยดน้ำตาเทียนนะครับจะเข้าทุกงวดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเลข เอ่อ ลอตเตอรี่หรือหวยรัฐบาลนะครับพี่น้องก็แล้วแต่นะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับบ่สนับสนุนในเรื่องการพนันดอกพี่น้อง ก็หาซื้อกันเอานะครับเด้อซื้อลอตเตอรี่หาซื้อก้อนนั้นนะครับลุงส่งให้นะครับขอกันมาเอานะครับเด้อ ก็ไปเบิ่งใน พี่น้องเขามาเบิ่งก็ได้นะครับเขาเบิ่งยอดคลิปนะครับเขาไปเบิ่งนะครับเด้อ ภายในมื้อนั้นเดือนนี้นะครับหลังจาก หวยรัฐบาลออกแล้วพี่น้องก็เข้ามาติดตามเลยนะครับ ผู้ที่กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์นะครับจะมีประโยชน์ต่อตัวเองคือ จะได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับจะได้แน่แนวนะครับแนวทางเอาไปเพื่อใช้เป็นสถิติไปย้อนเบิ่งว่าลุงเพิ่นให้ถือว่าพี่น้อง เออแต่เป็นจริงหรือไม่ก็แล้วแต่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับว่าเอาว่าไปลายมันใหญ่ห่างพี่น้องมาบอกกันถึงเรื่อง มืออื่นนะครับก็ลุงก็ได้เฮ็ดสูตรมากกันแล้วนะครับเนาะนี่ท้ายคลิปนะครับเด้อ มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็ขอให้พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงบ่บอกครับเดี๋ยวเขียนไว้กับบ่ พี่น้องก็จดบ่ทันเนาะครับเนาะผู้ลางคนเพิ่นไลน์มาว่าโอ้จดบ่ค่อยทันดอกลุง ที่ลุงเว้านี่ก็เพื่อว่าให้ได้สิบนาทีเท่านั้นเนาะพี่น้อง ก็ตามกฎของ YouTube เนาะ ก็ถ่ายคลิปนี้ ศูนย์จุดห้า บีแล้วพี่น้องก็หวยลาวมื้ออื่น นะครับหวยลาววันจันทร์สี่ตัวรูดสี่ตัววิ่งสี่ตัว น่าจะเป็นนะครับก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นหวยลาวนะครับแล้วก็ห้าน้อยตามนะครับ วันที่ยี่สิบแปดกยหกสามห้าน้อยวันจันทร์ แล้วก็หวยลาววันจันทร์นะครับนี่นะครับเด้อพี่น้องผู้เข้ามาติดตามแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ นะครับเห็นกันบ่จดบ่ท่านก็ลุงบ่ได้บอกนะครับเด้อแต่ให้พี่น้องแคปเอานะครับแคปหน้าจอ ถ้าแคปไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานนะครับเด้อแคปเอานะครับแคปให้นะครับแคปจังไดสูก็ย้อนที่เบิ่งเอาเด้อครับก็ได้เนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นหัวล่าแล้วก็เป็นห้าน้อยนะครับมืออื่น สามตัวแตกหรือไม่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นสูตรลุงของเก่านะครับ เข้าไม่เข้าดูกันเอาเองนะครับนี่ลุงจะส่งให้ผู้ใดขอมานะครับผู้ที่เบิ่งคลิปมือนี้ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับเด้อทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามกันนะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุกันแล้วกันนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดี อายุวันโนสุขังพลังราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เป็น แนวทางมืออื่นนะครับเวลาวันจันทร์แล้วก็ฮานอยนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอ พี่น้องจงโชคดีโอมหานาชาลิติอิเตียละหังจักขุปันทังนะชาลิติ เอหิมะมะโอมเอหิมะมะโอมเอหิมะมะโอมเอหิมะมะนะชาลิติเอหิมะมะนะชาลิติเอหิมะมะนะมะพะทะนะครับนะมะอุสวะโอมะสาธุ ขอให้เทพยดาฟ้าดินจงคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผู้เข้ามาติดตามให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกันนะครับสาธุ